สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมอีกครั้ง OverBoot ก็จะอยู่ในเกม Super Smash นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นใช้ศาสตร์นะฮะ หรือที่รู้จักกันในนามว่าลิซาดอนนั่นเอง ก็มีคนเรียกร้องเยอะมากๆครับ <laughs> เยอะไม่แพ้กับพิกาจูเลย โอเค งั้นเราจะเข้าโหมด Tournament เช่นเคยครับผม เป็นหนึ่งในตัวละครที่ตีแรงนะฮะ แล้วก็ ผมก็เล่นเล่นพอได้นะสำหรับลิซาดอน แต่ไม่ได้เล่นบ่อย แต่ว่าผมลอกเลียนแบบจาก คนที่เล่นลิซาดอนมาโดยตลอดนะครับ หรือว่า เพื่อนผมมันเองครับ เขาชื่อว่าจัมแซดนะครับ เขาเล่นลิซาดอนเป็น main เลยครับ แล้วผมก็เล่นกับเขาบ่อย จนผมรู้ว่า มันมันน่าจะเข้าจังหวะไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้น่าจะมีคนนะ น่าจะมีคนเยอะเลย วันนี้อยากมาเล่นเอ่อ Tournament ใหญ่ๆบ้าง อ่า ห้องนี้แล้วกันครับ ห้องใหญ่เลย สามสิบสองคน โอเค ก็จะมีทั้งหมด แปด สีเหมือนเดิมนะครับ อย่าเป็นชื่อกัน แต่ว่าเราวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นสีหลักกันนะครับ ดูสีครับ ผมว่าสีมันแปลกๆมากเลย แต่ว่าเราเราคุ้นสีกับสี original มากเลยอะสีส้มเนี่ย โอเค มาดูกันครับ มาดูท่า taunt ก่อนเลยครับ ดูไม่ค่อยแปลกตาเท่าไหร่ ก็เหมือนเหมือนเดิม ท่า jab ครับ jab สาม สามจังหวะนะครับ แล้วก็ smash หน้าครับไอ้หน้า หน้า A ครับ ลง A ครับ แล้วก็ขึ้น A ครับ ก็ท่าหน้า A มักจะใช้บ่อยนะครับ แบบเอามาห่างห่างฟาดอยู่ แล้วก็ท่า B ปุ่มพิเศษจะเป็น Flamethrower ครับ ยิ่งปล่อยนานๆครับไฟก็จะลดลงนะครับ ก็ต้องรอ จังหวะ ต้องรอสักแป๊บนึงนะครับถึงจะเต็มได้ แล้วก็หน้า B ครับ เป็นท่า Flare Blitz ครับ เมื่อใช้ทุกครั้งนะครับ ก็จะเสียเลือดนะครับ แล้วก็พยายามอย่าบ้ามากครับ ไม่งั้นจะพุ่งออกนอก stage อย่างนี้ครับ โอเค มาต่อท่าต่อไปครับ ท่า Rock Smash ครับ ลง B ครับ จะมีท่า Armor ครับทำให้เรามันไม่ติดชะงักระหว่างโดนโจมตีครับ แล้วก็ท่าขึ้น B คือท่าไฟนะครับ แล้วก็ท่า smash หน้าครับ หวดครับ แล้วก็ smash ล่างครับ smash ล่างนี่จะโดนรอบตัวนะครับ เหมาะเอาไว้แบบเอาไว้ใช้ตอนที่ศัตรูนั้นกำลังจะเกาะขอบนะครับ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ smash บนนะครับ ก็จะก็จะเป็น slash สองที ท่าแอร์นะครับ ก็จะเป็นกระโดด A หน้า A ครับ หน้า A ก็จะเป็นท่าข่วนนะครับ ลง A ก็จะเอาเขาถีบลงไป ขึ้น A ก็จะเอาหัวหวดไปข้างบนนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ งั้นเราตัดกลับมาที่ตอนเล่นเลยแล้วกันนะ เวรกรรมผมเหมือนผมจะตัดไปเยอะเลยนี่มันแบบเขารอบแรกเลยครับเดี๋ยวโทษทีโทษทีโอเคไม่เป็นไรมั้ง รอบแรกนะครับเราเจอกับฟ็อกนะครับ มาดูกันครับสำหรับลิซดอนจะสู้ฟ็อกได้หรือไม่ หวดไปครับไม่โดนครับเตะยันเข้าไป หวดบนอืมฟ็อกนี่ก็เร็วนะมากครับเนี่ย น่าจะสู้ได้อยู่เหมือนกันโหเกือบตกครับฝ่ายขึ้นมาเกาะคอไว้ อะไรสแลไปครับแจ๊บไป ล็อก smash ไม่โดนครับตก smash อีกทีโดนจับครับ อือหือ ฟ็อกฟ็อกดูเดือดมากครับเออแจ๊บ โอเคครับสไตล์การเล่นเขาน่าจะแบบบุกบุกแลกหมัดกันเลยชอบงี้ชอบ อืมไม่โดนครับหวดเข้าไปเต็มเหนียว ลงมาลงมา อืม หวดอีกรอบนึงหลบได้ครับโอ้โหโดน smash ล่างของฟ็อกเข้าไป เกือบเกือบแล้วฝ่ายขึ้นมาครับ อะไรอะไรนี่หวดไม่โดนครับ หวดอีกทีนึง มามา flamethrower ดักไว้ครับไม่ให้เขาขึ้นมาครับขึ้นได้ป่าวะไม่น่าได้นะโอ้โหขึ้นได้เหรอเนี่ย โอ้โหมัน มันสูงมากเลยนะ นี่หางฟาดครับแล้วก็ smash ล่างโอ้โหได้ด้วยนึกว่าจะไม่ทันนั่นน่ะ มามา flamethrower ครับ โอ้ไฟบิดไม่ได้ หางฟาดไม่โดนครับแจ๊บเข้าไป อืม เอาดิโอ้โหต่างคนต่างแจ๊บครับ ล็อก smash โอ้โหโดนเตะลงมาล็อก smash อีกทีนึงไม่โดนครับ หวดไม่โดนก็โดนหวดกลับมาด้วยเตะเขาครับ ไฟบิดกลับเข้าสนามครับ แมส หวดไม่โดนเออหวดอีกทีนึงมามามาโอ้โห หวดไม่โดนครับ หวดอย่างเดียวครับลิซอนนี่ smash ล่างไหมครับ ลงมามามา flamethrower ดักไว้ครับ อ่าเสร็จครับเรียบร้อยครับ โอ้โห flamethrower นี่ผมว่ามันเหมาะมากครับที่เอาไว้ใช้ตอนที่อยู่ตรงขอบครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนั้นจะอยู่ตรงข้างๆ stage ก็เหมือนไปขัดจังหวะเขานั่นแหละ <laughs> แต่ว่าทุกครั้งที่เขาโดนโจมตีจากด้านนอกนะครับทำให้เขานั้นใช้ท่าขึ้น B ได้อีกรอบหนึ่งคือท่า recover ขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับโอ้โหเยอะไหมอ่ะสามสิบสองคนนะเต็มป่ะ เออเออเต็มนะเต็มเต็มเต็มสามสิบสองคนเลย รอบหน้าเราเจอกับใครครับด็อกเตอร์มาริโอหรือว่าพีชนะฮะ มาจากซีรีส์มาริโอทั้งคู่เลย ตะกี้ ตะกี้อะไรวะ ตะกี้ผมไปกินน้ำมั้งลืมกดอัด <laughs> โผล่มาปุ๊บอ้าวเฮ้ยแม่งรอบแรกแล้วนี่หว่า โทษทีโทษที พูดถึง tier ดีกว่า ลิซดอนเนี่ยอยู่ล่างสุดเลยนะครับของ tier ระดับเดียวกับพูรินเลยอะ มัน เอ๊ะแต่มันเป็นตัวที่ตีแรงนะครับแต่ว่ามันทำไมมันอยู่มันอยู่ข้างล่างสุดล่ะ เออมันเป็นตัวที่นิยมค่อนข้างน้อยนะครับ แต่มันก็เป็นตัวที่เก่งนะครับถ้าเล่นดีๆเนี่ย ผมว่าถ้าแจ๊บของมันนี่ออกเร็วมากครับแต่ถ้าเกิดแจ๊บแข่งกันผมว่าลิซดอนน่าจะออกไวไวมาก ท่าโจมตีของลิซดอนเนี่ยเกือบทุกท่านะครับเป็น smash หมดเลย ขนาด Rock Rock Smash เนี่ยใช่ป่ะเออ Rock Smash ลง B ครับที่เป็นหินน่ะแม่งยังแม่งยัง smash ได้ด้วยอ่ะคือแบบเอ้ยมันได้ด้วยเหรอวะผมเคยโดนตอนที่จำแซดเล่นเล่นกับผมอ่ะโอ้โหโดนเต็มเต็มอ่ะ จำแซดเนี่ยเป็นคนที่เล่นลิซดอนเป็นหลักนะครับเล่นน่าจะมาพันกว่าเกมได้แล้ว เขาก็เล่นอย่างโชคโชนนะครับแล้วเขาก็โดนกระทืบอย่างโชคโชนเช่นกันเดี๋ยววันหลังนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแมตช์ที่ผมเล่นกับจำแซดมาให้ดู ก็ต้องรอครับเดี๋ยวผมต้องชวนเขามาเล่นที่บ้าน <laughs> แต่เขาเล่นแต่เขาเล่นดีที่สุดนะจากจากที่ผมเคยเล่นมา ว่าเขาเล่นลิซดอนได้ดี แต่เขาจะ Flare Blitz แบบแม่นมากครับแบบ ขนาดอยู่กลางอากาศยังกล้ายังกล้าจะพุ่งเข้ามา โอเคครับสำหรับรอบที่สองมาครับเจอกับด็อกเตอร์มาริโอครับ โอเคสำหรับด็อกเตอร์มาริโอนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเก่งขนาดไหนแต่ว่าจริงๆแล้วคนสงสัยว่าเอ้ยไอ้มาริโอกับด็อกเตอร์มาริโอเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับคือด็อกเตอร์มาริโอเนี่ยมันจะพ่นยาออกมาแต่ว่ามาริโอเนี่ยมันจะพ่นลูกไฟออกมาคือมันแตกต่างกันตรงนี้เด่นๆเลยแล้วก็เรื่องของท่าบางท่าครับก็อย่างด็อกเตอร์มาริโอเนี่ยจะไม่มีท่าแบบเป็นปืนฉีดน้ำนะครับที่จะพ่นน้ำใส่ แต่ผมว่ามาริโอเก่งกว่าในความรู้สึกนะ โอเคครับมาเริ่มกันเลย ยันไปก่อนโอ้โหนี่ครับปายามา แจ็บเข้าไปครับ หางตีด้วยหางครับ โอ้โห นี่จะดอกกันใช่ไหมนี่แจ๊บมาแลกหมัดกันเหรอเยี่ยมเลยครับ Flare Blitz อืมไม่โดนครับ ปายาก็โดนสแลชไป หัวด้วยหัวครับหัวไปอีกทีหนึ่ง Flare Blitz ตรงๆครับ ต่อต้องระวังครับอย่าใช้มั่วครับ Flare Blitz เนี่ย โดนมันมันตอนเรา มันเจ็บนะครับเราก็เจ็บเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันลดเลือดตัวเองฮะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโดน smash หน้าไป อุ้ยเกือบแล้วครับถ้าโดนผ้าคลุมนั่นนะครับจะทำให้ เราไปอีกด้านหนึ่งเลย ไม่ตายเหรอฮะ พ่นไฟครับดักไว้แม่งยังขึ้นมาได้ นี่ smash ล่างอีกแล้วครับโอ้โหปิดเกมได้ดีจริงๆ โอ้โหหวดไม่ได้ครับ ชนกับ smash ล่างของเขาหวดไปทีโอ้โห ไม่เลยล็อก smash เข้าไปเต็มๆครับ สแลชเข้าไปแจ๊บ เออ เดี๋ยว Flare Blitz ครับอืมผมตรงไปหน่อย เฮ้ยโอ้โหไฟโดนอยู่ครับ อีไม่โดนครับโอ้กระโดดหลบอือหือ เดี๋ยวจะ สแลชครับ แลกหมัดกันเลยครับอย่างนี้นี่เอ้าเฮ้ย เมื่อกี้เรา Flare Blitz ไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้เราโดน smash เหรอเฮ้ย นี่ไงเอาไปเลยคืนไปเรียบร้อยครับ ตีแรงจริงๆครับทิซดอน โอ้โห เฮ้ยชอบว่ะ <laughs> แม่งหวดโคตรมันอ่ะโอ้โหหวดอ่ะ เหมือนจบเกมไวมากเลยนะเนี่ย โอ้ คู่ต่อไปครับก็จะเป็นฟ็อกอีกแล้วเหรอ <laughs> ฟ็อกกับเซลเอ้ยฟ็อกกับลิงนะครับไม่ใช่เซลดาครับลิงครับ จากเรื่อง The Legend of Zelda ครับเซลดามันเป็นชื่อของตัวละครผู้หญิงนะครับเป็นเจ้าหญิงนั่นเอง ในนี้มีเซลดาป่าวะ ไม่มีไม่มีมีแค่ลิงนะครับ ไม่อยากเจอฟ็อกเลยเจอไปแล้วอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดกลับมาที่ ตอนที่ใกล้จะแข่งแล้วกัน โอเคน่าจะประมาณนี้นะ ไม่ไม่แข่งโคตรนานเลยแต่ว่าเราจบเกมกันไวมากเลยอะ ขอให้เป็นลิงก์แล้วกันนะไม่อยากเจอฟ็อกอะ <laughs> ลิงก์นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ เอ่อ ก็ ก็สูงกว่าลิซิดอนหน่อยหนึ่งนะ ก็เก่งนะผมว่า มันแบบเขาเรียกว่าการเล่นแบบ camping อ่ะเขาเรียกว่า แบบอยู่กับที่ครับแล้วมันจะปามูแมลงปาธนูเอ้ยยิงธนูปาระเบิดคือแบบก่อกวนให้ได้ครับแล้วก็รอให้รอให้ตัวเรานั้นโลเข้าไปคือกลิ้งเข้าไปหา ซึ่ง เหมือนมันหลอกล่อได้ดีครับที่จะ ที่จะสู้สู้กับศัตรูอย่างนั้น แล้วก็ เอ่ออะไรนะ แล้วก็ท่าจับของมันก็ไกลมากครับ อ่ามาดูกันครับสำหรับลิงก์ แต่ผมว่าผมสู้ได้อยู่แล้วอ่ะ นี่ครับเขาปามุมแมลงครับมุมแมลงเขาจะเป็นเอ่อจะเรียกว่าพายุก็ได้นะแต่ว่าพอมันผ่านไปใช่ป่ะมันจะวนกลับมาพอวนกลับมาปุ๊บมันมันเหมือนมันจะดึงตัวเราเข้าไปหามันด้วยถ้าเกิดเราอยู่ในระยะที่เราที่มันปามุมแมลงมา มากลับมาที่เกมครับ แต่แมทหน้าไม่โดนครับอุ้ยเนี่ยพายุอีกแล้ว อืมเนี่ยมันมันจะปามาครับ นี่แจ๊บเข้าไปครับ ยิงธนูหัวเข้าไปเต็มๆมาครับ รออยู่แล้วโอ้โหเมื่อกี้ผมจะสไปซ์ซะหน่อย นี่หัว โอ้โดนจับครับ ต้องระวังครับถ้าถ้าจับแล้วเขาก็จะโยนขึ้นอย่างนี้เขาจะต่อด้วยสแมัชบนนะครับ เป็นจะบอกว่าเป็น combo หรือจังหวะที่เขาจะสามารถทำ damage ได้ หัวเต็มๆครับ มามา ลงมา Flamethrower ดักไว้ ไม่ได้ครับ นี่ยันเข้าไปเต็มๆมาสิมาสิ ยังถึงอีกอะโอ้โหเขาซ่อนระเบิดไว้นะเนี่ย นี่ โอ้โหตายครับอืมเป็น smash บนของเขานะครับ นี่หัวเข้าไปเต็มๆเอาคืนไป มาศูนย์ศูนย์เท่ากันแล้วครับ เหมือนเล่นเหมือนเริ่มเกมใหม่เลยเอ้ย เอาดิ โอ้โห นี่เตะเข้าไปครับโอ้โดนจับครับ อือหือ แฟร์บิทตรงๆครับได้ด้วย โอ้จะเข้ายังไงวะเนี่ย เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นวิธีเล่นของลิงนะครับที่แบบว่าเขาจะปามาแล้วก็ทำให้เรานั้นเหมือนบังคับว่าเราจะต้องกระโดดครับแล้วเขาก็จะดักด้วยสแมัชบน ซึ่งมัน มันมันยากมากเหมือนกันที่จะเข้าหาเขานะครับ อะไรจะจับหัวก็ไปเต็มๆเออตายไม่ตายเหรอ มารออยู่แล้ว Flamethrower ดักไว้ครับ Flamethrower ดักไว้ อืมมันยังขึ้นมาอีก หัวเต็มๆเออเรียบร้อยครับลิงก็ลิงเถอะ อืมมุมแรงกับธนูก็ไม่ช่วยอะไรนะฮะ เรียบร้อยจริงๆโอเคครับสำหรับลิงเราก็ปราบได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่รอบรองนะครับ รอบรองเจอใครวะ เอาดำเลยเอออย่าหลุดนะเว้ย โอเคมาละ ก็จะมีโอกาสที่จะเจอกับเนสแล้วก็โซนิกนะครับ เออ ไม่อยากเจอสักตัวเลย <laughs> คือแม่งเร็วอ่ะ เนส เนสยังยังพอได้อยู่คือเนสเนี่ยเป็นตัวเก่งตัวแรกของผมเลยนะผมก็จะบอกว่ามันเล่นง่ายก็ง่ายนะแล้วก็ท่ามันก็ตีแรงด้วย อีกอย่างหนึ่งมันทำ combo ง่ายมากครับสำหรับเนส แต่ว่าไอโซนิกเนี่ยไม่อยากเจอที่สุดแล้ว มัน ไม่ว่าไม่ว่าจะเล่นตัวไหนแล้วเจอโซนิกเนี่ยมันมันจับตัวยากมากครับ มันมันวิ่งไวแล้วก็ ท่ามันเนี่ยจะ เขาเรียกอะไรวะ ผมผมไม่รู้ชื่อท่าที่มันจะม้วนตัวมันช้าไปเรื่อยๆโอ้โหโซนิกว่ะ โอกาสชนะยากมากครับนี่คือในความคิดของผมและความรู้สึก <laughs> โซนิกโซนิก โซนิกนี่ก็อยู่อันดับ top tier นะครับอันดับเดียวกับคลาวแล้วก็ปิกาจู ก็สูงที่สุดเลยอะ มันเป็นตัวที่กำจัดได้ยากมากครับ เพราะว่ามันไวแล้วก็ ตอนมันออกไปปุ๊บถ้ามันไม่ออกไปเนี่ย มันไม่มีทางตกครับ เพราะว่าท่า recover มันดีมากๆ มาโซนิก วันนี้จะเล่นยังไง เนี่ยท่าช้าอย่างเงี้ยผมไม่รู้จะทำยังไงกับมันดีเนี่ย คือแบบ โอ้โห จะจับตัวมันยังไงดีวะเนี่ย แม่งเร็วมากอ่ะ คือแบบแค่วิ่งปกติมันก็เร็วแล้วอ่ะ เดี๋ยว อืม ยังไงดีวะเนี่ย Flamethrower ดักไว้ครับ ยังยังได้อยู่แต่ว่า เราใช้ได้ไม่บ่อยครับ Flamethrower โอ้โหโดนจับครับ เข่าโอ้โหแล้วก็ม้วนตัวหน้าท้องเรา นี่ smash ไปครับ หวดไม่ได้ครับ โอ้โหติด นี่ อืม slash ไป jab โอ้โห เดี๋ยวขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่ง คิดก่อนจะทำยังไงกับมันดี โอ้ย โอ้เขา ตามมาซ้ำเลยอ่ะแบบเตะเราขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ นี่นะ ขอสักชีวิตก็ยังดีวะถ้าเราแพ้เนี่ย ยันเข้าไปไม่โดนครับ นี่โอ้โหหลบได้ด้วย โอ้ยน่ารำคาญ เอ้ย โอ้โห Rock Smash ก็ ยังติดชะงักอยู่โอ้โหโดนจับครับ โอเน็ก เอ้ย นี่เฟซบุ๊กแล้วโอ้เวนกำล่วงล่วงล่วง นี่ดันด้วยหัว ไฟไปเต็มตรงครับมาเราต้องสู้ด้วยท่านี้นี่แหละ อ้าวอ้าวโอ้โหดูดิมันมันน่าจะตกลงไปแล้วแต่มันก็ไม่ตกอ่ะ ดักด้วย Flamethrower ครับ โอ้โหยังขึ้นมาอีก Flamethrower ครับ ขึ้นมาสิ อือหือ Rock Smash อือหือไม่โดนเลยครับนิ้วสัตว์ติดชนะเอาเว้ยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบไปแล้ว โซนิกเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้พลาดครับโอ้ย ตาย โหดโซนิกเป็นฝ่ายชนะครับอืมมาได้แค่รอบรองเท่านั้นเอง <laughs> เป็นโคตรเก่งเลยแล้วมันก็แบบ โอ้ยมันเร็วอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปของ Lizardon ในเกม Super Smash นะครับก็จบลงแล้ว อ่าครั้งหน้านะครับสำหรับเกม Super Smash นะครับก็จะเป็นคิวของ ของใคร Meta Knight ครับอ่าบอกไว้เลยครับ Meta Knight นะครับแฟนๆของซีรีส์ของ Kirby นะครับก็เตรียมชมได้เลยครับสำหรับ Meta Knight เอาละ งั้น ใครที่ชื่นชอบ Lizardon นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีแขกแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นจำแซนนะครับจะมาเล่น Lizardon ให้ดูก็ไม่รู้ว่าจะนัดกันวันไหนนะครับ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกท่านลาก่อนนะครับสวัสดีครับ